สิบสอง กรกฎาคมนี้ ปรากฏการณ์ใหม่ของข่าวสารจะปรากฏขึ้น สดทุกที่ที่มีข่าว ที่ News ที วี ทุกช็อตเด็ดที่คุณต้องไม่พลาดที่ News ที วี ดูให้ลึกถึงความคิดพินิจให้ลึกถึงเบื้องหลังที่ News ที วี ภาพจริงเสียงจริงกับข่าวที่เป็นจริงที่ News ที วี ทุกปัญหาที่มีทุกที่ทั่วไทยจะปรากฏเป็นข่าวที่ News ที วี เพราะทุกปรากฏการณ์รอบตัวเป็นข่าวสารของคนทั้งประเทศ สิบสอง กรกฎาคมนี้พบกับที่ News ที วี สถานีข่าวสารของประเทศ ท่านสามารถรับชมรายการของโทรทัศน์ที่ News ที วี ได้ทางจานดาวเทียม เอ็น เอส เอส หก ระบบ เค ยู Band ความถี่ หนึ่งหนึ่งหกสามห้า Symbol Rate สองเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ Horizontal หรือติดต่อผู้ให้บริการเคเบิลทีวีผู้ติดตั้งงานดาวเทียมใกล้บ้านท่านหรือติดต่อที่ News Call Center ศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า สี่ สอง สี่ สอง สนับสนุนโดย เอ็น ที น้ำแข็งออนไลน์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า หก เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก สนับสนุนโดยหนังสือทางโลกก็สำเร็จทางธรรมก็เป็นสุขเขียนโดยอภิราชชุ่มมงคล
เป็นปริศนาที่ต้องได้รับการสะสางข้อเท็จจริงให้เป็นที่รับรู้ของสังคมนะคะ หลังจากที่นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยพลโทมะโพงาม สสกาญจนบุรีพรรคเพื่อไทยค่ะ ได้นำคนเสื้อแดงมาแถลงข่าวว่าได้ถูกนำตัวไปกักขังที่ค่ายทหารถึง ห้าสิบเอ็ด วัน พร้อมกับคนเสื้อแดงอีกเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งในขณะนี้นะคะก็ยังไม่รู้ชะตากรรม และการออกมาโจมตีดังกล่าวนี้ก็ถือว่าเป็นการดิสเครดิตกองทัพอย่างรุนแรงค่ะ แต่อีกด้านหนึ่งนะคะก็มีการตั้งข้อสังเกตกันค่ะว่าจะเป็นการใส่ร้ายเพื่อหวังผลทางการเมืองหรือไม่ และเพื่อเป็นการไขข้อข้องใจในเรื่องนี้นะคะ ทีมงานของ ที News ค่ะได้ลงพื้นที่เจาะข่าวร้อนถึงกาญจนบุรีมาให้ชมกันค่ะ ทีมข่าวของเราเริ่มออกเดินทางไปพบกับพลโทมะโพงาม ผู้เปิดประเด็นในเรื่องนี้จากการสอบถามได้รับการยืนยันว่าคนเสื้อแดงทั้ง สิบเอ็ด คนถูกกักขังภายในค่ายทหารจังหวัดกาญจนบุรีตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมก่อนจะถูกนำมาปล่อยทิ้งไว้ที่สถานีรถไฟจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมแต่ไม่ได้ระบุว่าถูกกักขังไว้ในค่ายใดพร้อมกับนำภาพถ่ายคนเสื้อแดงทั้ง สิบเอ็ด คนมายืนยันกับทางสำนักข่าวทีนิวส์อย่างที่เห็นค่ะ
เขาก็อยากเขาก็เดินเป็นกลุ่มๆเพื่อสอบถามชาวบ้านเสร็จเขาจะไปขึ้นรถไฟฟรีไง เพราะในตัวเขาไม่มีตังค์เลยอ่ะ เหม็นมาเลยเมื่อกี้มีเสื้ออยู่ตัวเหลือตัว เพราะว่าผมซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ก็ ก็เดินแยกย้ายกันกลับวันตอนบ่ายมีคนมาแจ้งผมว่า เนี่ยมีเสื้อแดงถูกกักขัง แล้วก็ ไม่มีสตังค์อะไรก็อะไรก็รอสถานีรถไฟมั้งเลยผมว่าเพราะผมไม่ได้อยู่เองถ้าผมอยู่เองผมคงจะได้รายละเอียดมากกว่านี้อาจจะได้ทั้งหมดยี่สิบกว่าคนมาหมด ตอนนี้ มันก็เหลืออยู่สิบเอ็ดคนที่ยังไม่ได้ไปไหน เราก็ลูกน้องผมก็เลยไปรับไปเลี้ยงข้าวแล้วก็มานอนบ้านผมคืน ว่าวันหนึ่งอ่ะพลเอกคือเพื่อนผมอ่ะกับพลโท ถ้าความจริงเปิดเผยแล้วใครโกหกมันต้องรู้แต่วันนี้อาจจะยังไม่รู้เพราะเราไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า ไอ้ค่ายที่กักกันเนี่ยมันปิดเป็นความลับเนี่ยมันอยู่ตรงไหนแต่ผมกล้ายืนยันว่าถ้าผมมีอำนาจเมื่อไหร่ผมต้องตรวจสอบได้ เพราะว่าค่ายมันไม่รื้อไปไหนหรอก ถ้ารื้อมันจะทุบทิ้งเราก็รู้แล้วว่ามันทุบทิ้งเพราะอะไรรูปเก่ามันต้องมี
จังหวัดกาญจนบุรีมีค่ายทหารทั้งหมด สี่ ค่าย ประกอบด้วย ค่ายสุรศรี ค่ายไซโยก ค่ายกองการสัตว์และเกษตร และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบเอ็ด โดยก่อนหน้านี้สำนักข่าวแห่งหนึ่ง ลงพื้นที่ตรวจสอบค่ายทหารไซโยก ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากทหารให้เข้าตรวจสอบทุกซอกทุกมุม แต่ก็ไม่ปรากฏข้อพิรุธที่จะนำไปสู่มูลเหตุของการกักขังคนเสื้อแดงแต่อย่างใด ขณะที่การสอบถามชาวบ้านในระแวกก็ไม่พบความผิดปกติด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามค่ายทหารในจังหวัดกาญจนบุรียังเหลืออีก สาม ค่ายที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบ แต่จากข้อมูลในเบื้องต้นพบว่าค่ายกองการสัตว์และเกษตรนั้นตั้งอยู่ภายในตัวเมือง ขณะที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบเอ็ด ก็เป็นเพียงหน่วยทหารที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาชุมชน ซึ่งด้วยปัจจัยดังกล่าว หากจะมีการกักขังคนเสื้อแดงจริง ทั้งสองค่ายจึงไม่น่าจะใช่ตัวเลือกของทหารอย่างแน่นอนทีมข่าวทีนิวส์จึงตัดสินใจเดินทางเข้าไปตรวจสอบที่ค่ายสุรศรี โดยหลังจากพูดคุยกับพลโทมะประมาณหนึ่งชั่วโมง ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามนาที ทีมของเราจึงได้เริ่มออกเดินทางกันอีกครั้ง และได้เข้าไปสัมภาษณ์ชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ห่างจากค่ายสุรศรีประมาณ ห้าร้อย เมตร เพื่อค้นหาเบาะแสของเรื่อง
แล้วมีข่าวว่าคนขนคนแสดงมาขังไว้ในค่ายเนี่ย
ไม่เห็นนะ เห็นตอนตอนที่ว่าสลายก็เห็นมีแต่ทหารคนกลับ มีแต่ทหารล้วนๆแล้วกลับ
รถทหารเนี่ยขนคนมามั่งหรือเปล่า
ไม่ทราบไม่เคยเห็น
อ๋อ ไม่เคยเห็นเลย
จ้ะ
ไม่มีแบบ เข้ามาตอนที่มันสลายการชุมนุมนะมีเขา
ไม่เคยเห็น
ไม่มีข่าว
ไม่มี
แล้วก็ไม่เคยเห็นไม่มีพิรุธอะไรเลย
ไม่มีครับ
บอกว่ามีพวกเสื้อแดงมา ขังไว้ในค่าย
ป้าเชื่อ
แค่
ในส่วนตัวป้าป้าเชื่อไหมครับ
ไม่ ไม่น่าเชื่อ นะ
หลังจากนั้นในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีทีมข่าวของเราได้มุ่งหน้าไปที่ค่ายสุรศรีเพื่อขอเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ด้านในซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากเจ้าหน้าที่ให้เข้าตรวจสอบทุกซอกทุกมุมค่ายสุรศรีมีอยู่ สิบแปด กองพันเนื้อที่ประมาณ หกหมื่น ไร่จำนวนผู้อาศัยราว หกหมื่น คนซึ่งค่ายทหารแห่งนี้ยังเป็นสถานที่ถ่ายภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอีกด้วย สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีเราพุ่งเป้าการตรวจสอบไปที่โรงนอนเป็นอันดับแรกเนื่องจากหากจะมีการนำคนเป็นจำนวนมากมากักขังจริงก็น่าจะพบความผิดปกติได้ชัดที่สุดโรงนอนแบ่งออกเป็นสองชั้นโดยชั้นที่หนึ่งประกอบไปด้วยห้องออกกำลังกายและห้องสันทนาการขณะที่การตรวจสอบบนชั้นที่สองก็พบเพียงเตียงนอนที่วางอยู่อย่างเป็นระเบียบในลักษณะที่เห็นในค่ายทั่วๆไปส่วนห้องอาบน้ำซึ่งตั้งอยู่ทางด้านหลังของโรงนอนพบว่าเป็นห้องอาบน้ำรวมมีอ่างน้ำสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่แบบที่พบเห็นในค่ายทหารทั่วไปเช่นกันและห้องสุขาจะอยู่ด้านหลังห้องอาบน้ำซึ่งทั้งหมดก็ไม่พบความผิดปกติแต่อย่างใดโดยทีมข่าวของเราได้ใช้เวลาตรวจสอบประมาณหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นในเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาทีทีมข่าวสำนักข่าวทีนิวส์ได้เข้าตรวจสอบพื้นที่อื่นๆภายในค่ายสุรศรีเพิ่มเติมอาทิศูนย์ฝึกทหารสนามบินชุมชนและตลาดที่นำมาให้บริการครอบครัวทหารที่เข้ามาพักอาศัยในค่ายแต่ก็ยังไม่พบความผิดปกติ
นั่นไม่มีหรอก นะขอยืนยัน ในค่ายในจังหวัดเนี้ยไม่ไม่มี ผมยืนยันได้เลยเมื่อวานนี้ผู้ว่าราชการจังหวัด นะ ผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดแล้วก็ตชด ผู้บังคับตำรวจตชดนะที่อยู่ที่กาญจนบุรีตลอดจน ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกก็ไปร่วมแถลงข่าวกันผู้ว่าท่านก็ยืนยันว่าในจังหวัดของท่านเนี่ย ไม่มีการเอาคนมา กักขังหน่วงเหนี่ยวอะไรในทำนองที่ที่บอกของนปชนะยืนยัน
จากข้อมูลหลักฐานทั้งสองด้านที่ทางสำนักข่าว ที นิวส์ ได้ขุดคุยมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันไปนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วล่ะค่ะว่าจะตัดสินข้อกล่าวหาของพรรคเพื่อไทยอย่างไร และที่สำคัญนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทยและกองทัพจะต้องนำพยานหลักฐานมาชี้แจงกับสังคมเพิ่มเติมค่ะ เพื่อที่จะไขข้อข้องใจดังกล่าวให้กระจ่างขึ้นค่ะ